สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? โอ้ย speak English ผ่านนะ มาจากพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาดูกันที่สวนเรานะคะ เริ่มแล้ว โหระพาเด้อจ้า อึ๊บกำลังออกจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอดเปิดยากแท้เนี่ย อึ๊บ มาค่ะ โหระพานะคะกำลังออกจ้ะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกจ้า พริกจ้า แล้วก็ cucumber นะจ๊ะ อันนี้ก็ spring onion นี่ก็สลัดนะคะ และตรงนี้ก็คือ tomato จ้า อันนี้ก็ chili นะคะจ้ะ อันนี้ อันนี้เอ่อ broad bean นะคะกำลังออกจ้าพี่น้องเจ้าค่ะดู โอเคนะคะ สวยงามค่ะ มามาดูกัน นี่ก็ orchid นะคะ อะไร orchid ค่ะ อันนี้ก็ต้นกระถินนะเจ้าค่ะ ต้นกระถิน ยาวสวยงามนะคะ เอามาจากไทยแลนด์นะคะ ปลูกตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด นะคะ ดูค่ะ สูงยาว สวยอลังการจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะ ปีนี้คือสิเลิศจ้ะ อะไรก็ลงหมดแล้วจ้ะ โอเคนะจ๊ะ มา มาดู อันนี้ก็ runner bean นะคะ runner bean runner bean จ้ะ ดูจ้ะ สวยค่ะ มา แล้วก็มาดูกันตรงนี้นะคะ อึบอือดูค่ะ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูนะคะจ้ะ อันนี้ก็หอมนะคะ spring onion จ้า ดูค่ะกำลังออกเลยค่ะ สวยงามอลังการเนาะจ้ะ โอเคเนาะอึ๊บ มา นี่ก็ broad bean นะคะ สวยงามอลังการจ้ะ ดู garden ของเรา garden ก็สวยงามมากนะเจ้าค่ะ สวยค่ะ ดู มาดูไฮไลท์ต้นเงินต้นทองจ้า ต้นเงินจ้าบ่เป็นต้นทองต้นเงินค่ะ มาค่ะ เตรียมพร้อมแล้ว ready ready แล้ว oh my plant ready แล้ว in the อ่า in the May เนาะ May ก็สิได้อันเดือนพฤษภาเนาะจ้ะก็สิได้อันสิได้เอาไปปลูกในสวนแล้ว เดือนหน้าก็จะไปขุด dig garden ละ next month ก็ dig garden ละจ้ะโอ้ยเว้าภาษาปากีสข่อยก็อยากหันหันลิ้นเนาะจ้ะพี่น้องเจ้าขาโอเคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาให้กำลังใจสาวสกลคนใจดีนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ